พี่ซื้ออันนี้มาลองเต้าหู้เนื้อครีมเส่งเฮง พอดีพวกพี่ไปท็อปมา แล้วก็ไปเจอเขาอะอยู่ในตู้ เดี๋ยวมาลองทำดูกันว่าเต้าหู้เนื้อครีมเนี่ยเขาจะเป็นยังไง ข้างหลังอะเขาจะมีวิธีทำนะ ทั้งทอดแบบ deep fry แล้วก็ทอดแบบว่าทอดไร้น้ำมัน เราจะทำทุกอย่าง
เนื้อของเขาด้านในมันจะเป็นแบบครีมครีมดุ๋งๆนะทุกคนต้องจับแบบเบามือนิดนึงก่อนทอดอะถ้าจะให้กรอบนานๆอะก็ต้องเอาออกมาคลายความเย็นให้เขาอยู่ในอุณหภูมิห้อง ตอนนี้พี่มาคลายความเย็นแล้วเนาะซับให้แห้ง
ซับ ซับอย่างแผ่วเบา
ซับเสร็จได้หยิบไปอีกก้อน
เอาทั้งทิชชู่ออกมาเลย คว่ำลง เอาทิชชู่ออก นี่ เรียกฉันว่าเจ้าแห่งมือเบา
เจ้าแห่งมือเบา
โอ้เขานิ่มมากเลยอะทุกคน
เออ
พลาสติกก็พลาสติกเหอะ
พลาสติกอะไรพลาสติกอันนี้เนื้อก่อนทอดครับดู
เดี๋ยวพี่จะทำข้าวหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะยิงน้ำมัน ปิ้ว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 หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ดู สองร้อยองศา ยี่สิบนาที เรากลับด้านแล้วก็รออีกห้านาทีนะทุกคน
ได้
ระหว่างรอก็ทอด deep fry ไปด้วยเลยจ้ะ อันนี้เป็นแบบ deep fry นี้เป็นแบบหม้อทอดไร้น้ำมัน เนื้อข้างในเขาก็จะ creamy แบบนี้เลย กินแล้วแบบละลายเข้าไปในปากเลยอะพอออกมาพักก่อนอะมันกรอบนานขึ้นจริงๆอะแต่ว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่นั้น พี่เว็บอะนางอยากกินเต้าหู้ที่ใส่หม้อทอด แต่ว่าข้างนอกก็อยากจะกรอบด้วย นางก็เลยไปดูในช่องแหม่ทำเป็นฟิตมา เดี๋ยวเราไปทำกัน คลุกแป้งอันนี้ก่อน แล้วก็มาคลุกไข่ แล้วก็คลุกคอนเฟกนะ ว้าว ดูดีจัง
เลิศเดี๋ยว
นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าไปทอดนะ หลงรักละหม้อทอด
สองร้อยประมาณแปดถึงสิบนาทีแล้ว
น่ากินมาก
มาดูซิกรอบนะ โอ้
โอ้
ดึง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 วิคีนใจมากโอ้ยข้างในมันเป็นแบบคัสตาร์ดพุดดิ้งอะ
ว้า กินเปล่าก็คือดีแล้วอะ
ชอบแบบไหนไปแบบนั้นก็ทอดจุ่มลงไปเลยใน deep fry แบบหมกคอนเฟกต์มีทาง
ดีทั้งหมดเลย
เต้าหู้เส่งเฮง
แบรนด์นี้เขาเป็นเต้าหู้ทำมือมาตรฐานสากล ทำเต้าหู้มาแล้ว เจ็ดสิบสอง ปีนะ ให้ไปลองชิมกันเยอะๆนะจ๊ะ
นี่วันอันนี้
พี่ตรงนี้จริง
อื
อืม
ม